เคยสงสัยไหมครับว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ แรงและแพงที่สุดในกองทัพสหรัฐ มันหน้าตาเป็นยังไง แล้วอะไรที่ทำให้มันถูกขนานนามว่ายักษ์แห่งน่านฟ้า จนหลายประเทศอยากได้ไว้ประจำการ บอกเลยครับว่าเครื่องนี้ไม่ได้ใหญ่ธรรมดา แต่ใหญ่จนสามารถยกรถหุ้มเกราะหนักๆ เหมือนเรายกถุงข้าวสาร แล้วว่ากันว่าเสียงใบพัดของมันดังกระหึ่มเหมือนพายุยักษ์ลงมาเคาะประตูบ้านเลยทีเดียวครับ เพราะนี่คือ Sikorsky CH ห้าสิบ สาม เค KingStallion ม้าศึกขนส่งที่หนักที่สุดในโลกครับ ก่อนจะเข้าเรื่องบอกก่อนนะครับว่าถ้าคุณคิดว่าฮอทหารทั่วไป มันก็แค่ยกของบินไปมา งั้นคุณต้องดูเรื่องนี้ให้จบ เพราะ CH ห้าสิบ สาม เค มันไม่ได้ยกของธรรมดา แต่มันยกแบบเอาไปทั้งกองได้ CH ห้าสิบ สาม เค สามารถยกของหนักได้ถึง สามหมื่นหกพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบหก ตันครับ นั่นคือหนักพอๆกับรถบรรทุก สอง คัน หรือเรือยางพร้อมทหารทั้งทีม เครื่องยนต์ สาม ตัว แรงเท่าพายุเฮอริเคนย่อส่วน ใช้เครื่องยนต์ จี อี ที สี่ศูนย์แปด จำนวน สาม ตัว ให้แรงม้าเกือบ สองหมื่นสองพันห้าร้อย แรงม้ารวมกันครับ แรงจนใบพัด เจ็ด ใบ เหมือนจะเปิดประตูมิติ ระบบไฮเทคเต็มลำ ห้องนักบินเป็น cockpit ดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบป้องกันความร้อน เรดาร์หลบสิ่งกีดขวาง ระบบทำงานได้แม้ในสภาพฝุ่นทรายแบบทะเลทราย เครื่องนี้คือฮอขนส่งระดับซุปเปอร์คอมพิวเตอร์บินได้ครับ สิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกว้าวคือ มันสามารถยกรถหุ้มเกราะ JLTV ที่หนักกว่ารถกระบะธรรมดา สามถึงสี่ เท่า ขึ้นบินได้พร้อมๆกันถึง สาม คัน ใช่ครับ สาม คัน นี่มันเครื่องบินหรือเครนลอยฟ้ากันแน่ ยิ่งไปกว่านั้น CH ห้าสิบ สาม เค ยังบินลึกเข้าไปในพื้นที่ศัตรูได้แบบเงียบกว่ารุ่นเก่า บำรุงง่ายกว่า และทนสภาพอากาศเลวร้ายได้ดีกว่าที่เคย มันจึงถูกมองว่าเป็นอนาคตของภารกิจเคลื่อนย้ายกำลังคนระดับหนักของนาวิกโยธินสหรัฐครับ สุดท้าย CH ห้าสิบ สาม เค ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่มันคือม้าศึกโลหะที่ออกแบบมาเพื่อยกทุกอย่างที่ภารกิจต้องการ เร็ว แรง ใหญ่และแพงสมชื่อ KingStallion ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณมี CH ห้าสิบ สาม เค หนึ่งลำอยู่ในมือ คุณอยากให้มันยกอะไรขึ้นไปบนท้องฟ้ามากที่สุด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าฮอยักษ์ตัวนี้เหมาะกับภารกิจไหนที่สุด